สวัสดีค่ะ สวัสดี วันนี้ มีแดด จะไปหาหมอที่โลซานนะคะ เราจะใช้การเดินหนึ่งชั่วโมง ห้ากิโลเมตร ไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า เราจะเดิน ห้ากิโลเมตรมาจากบ้าน ที่เราเมืองที่เราอยู่ เราไปโลซานเนาะ ไปหาหมอ ห้ากิโลเมตร สำหรับตั้งเวลาคนที่เขาเดินเก่งๆ เขาก็จะใช้เวลาเดินเออชั่วโมงหนึ่ง พี่นีก็มีเวลาชั่วโมงหนึ่งเนาะ เดินมาแล้วยี่สิบนาที เหลืออีกประมาณชั่วโมงเราจะไปทำเวลาไปถึงโรงพยาบาลไปคลินิก ได้หรือเปล่า ถ้าไม่ทันก็ต้องขึ้นรถเมล์แต่เราจะลองเดินดูนะคะ เพราะอากาศดีมาก ออกกำลังกายไปในตัว เพราะฝนตกทุกวัน เมื่อวานก็ตกนะ วันนี้อากาศดี ก็เลยลองเดินดู เพราะเวลาเหลือไม่ถึงชั่วโมงนะ หมอนัดบ่ายสองครึ่ง เพราะว่าเราเดินมาถึงตรงนี้แล้วเราก็คิดแต่ว่าถ้าขึ้นรถเมล์เราก็จะไปก่อนเวลา แต่ถ้าเราเดิน เราจะทันเวลาหรือเปล่า ถ้าขาดสักห้านาทีสิบนาทีเขาจะว่าเราไหม เพราะไปก่อนเวลาตลอดนะ ไม่เคย ไม่เคยไปเออไปหลังเวลาเลยโอ้ยบนภูเขาหิมะก็เริ่มตกละ เราก็จะเห็นไกลๆนะ จะเป็นภูเขา เราก็เห็นหิมะตกแล้วนะบนภูเขา เราเดินมาได้ยี่สิบนาทีแล้ว สวัสดีค่ะ คุณฟ้าใส สวัสดีค่ะ วันนี้ไม่หนาวเท่าไหร่ ทำไม ทำไมเราถึงเดิน เพราะว่า มันไม่มีที่กดตั๋วเนาะ ถ้าเราจะกดตั๋วเราต้องย้อนไป ที่ อีกสองป้าย ย้อนหลังไป เราก็คิดว่าเออลองเดินดูวันนี้ ทดลองเดินดู ถ้า ไม่ทันจริงๆก็โทรไปบอกเขา เราจะดูซิว่าเราจะทำเวลาเหมือน คนอื่นได้ไหม ชั่วโมง การดีทำอะไรเดินไปหาหมอค่ะ ที่โลซานประเทศอะไรสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ พี่อยู่เมืองไหนอยู่ ท่วงฟ้า อยู่ที่โลซาน อันนี้ อยู่ ขึ้นกับโลซานนะคะ แต่อยู่ตำบล อีกตำบลหนึ่ง ห้ากิโลเมตรนะคะ จากโลซานนะ อันนี้ก็จะไปหาหมอ ที่โลซาน ปกติก็จะ ใช้การขึ้นรถไฟหรือ ขึ้นรถเมล์ไปเนาะ แต่วันนี้ แดดดีเนาะ ก็เลย ถือโอกาสนะคะ เดิน ทดลองดูด้วยออกกำลังขาด้วยเนาะ ฝน ฝนมันตกหนาวเนาะ เราก็อยู่แต่ในบ้าน เดินวนอยู่แต่ในบ้าน ก็ไม่ได้เออ ไม่ได้ออกไปไหน วันนี้ก็ทดลองดู ว่าเราจะสามารถเดินเหมือนคนอื่นเขาได้ไหมนะ เออ นี้ก็จะเป็นช่วงเวลาบ่ายโมงฝ่าๆนะคะ คนเขาก็ จะมีเวลาพักเที่ยง ก็จะมีเวลาพักเที่ยงทานอาหารกันแล้วก็บ่ายสองเขาก็ จะเริ่มนะ อยู่เมืองโลซานค่ะ แต่อยู่ ขึ้นกับเมืองโลซานนะคะ แต่ เป็นตำบลเล็กๆ ตอนนี้ก็ไม่เล็กนะ ก็ใหญ่ตำบลมันก็จะมี ตำบลนู้นตำบลนี้ ก็จะห่างจากเออ ห่างจากโลซาน ห้ากิโลเมตรนะ เราสามารถจะตัดไปได้เออ เราจะเข้าเมืองโลซานเลยก็ได้เนาะแต่ตอนนี้เราจะไม่เข้าเราจะทดลอง ตัดไปตามที่รถเมล์เขาวิ่ง มาปล่อย มาปล่อย น้องสายพินสวัสดีค่ะ ฮัลโหลฮัลโหลสวิตเซอร์แลนด์ เดี๋ยวเราเอาหน้าแล้วกันเนาะเพราะว่า เอาหน้าแล้วกัน ไปหาหมอน้องสายพิน โอ้ย วันนี้อากาศร้อน ดูผมดิ ผมเผ้า ผมผมผม ผมไม่รักดี วันนี้ไม่ต้องห่อหุ้มอะไรมาก เดินเหมือนคนแข็งแรง ไปหาหมอน้องสายพิน จะลองเดินดู ห้ากิโลเมตรนะ เดินห้ากิโลเมตร โอ้ย ลูกชายเขาก็ทำแผนที่ให้นะ ให้เดิน แต่พี่นี พี่นีเออ โอ้ย ลืมขากล้องสวัสดีค่ะพี่มาดาม คุณหมอนะตรวจอะไรไปให้ยาค่ะเนาะ สายพิน ดู ไปให้ยา ทุกสองเดือนเนาะ แล้วทีนี้วันนั้นหมอนัดพี่นีไม่ได้ไปหนาว อากาศมันหนาวฝนมันตก เพราะว่ามันมีนัดหมอสองแห่ง สามแห่ง ก็เลย ก็เลยบอก โอ้ยไม่ เหนื่อยหนาวขี้เกียจหุ้มขี้เกียจห่อ ก็เลยโทรไปเลื่อนเขา โทรไปเลื่อนเขาเนาะ เขาก็เลยนัดมาวันนี้ วันนี้ก็ไปให้ยาทุกสองเดือนแล้วก็ไปเออ ไป เล่าอาการที่ กินยาเม็ดเลือดขาว กินยาล้างเลือด ผมร่วงมากเลยนะ ผมร่วงเป็นกระจุกกระจุกผมแข็ง กระด้างยามันแรงปากไหม้มาเลย